สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็เป็นงาน Wellness Day นะคะกับ Bioactive Plus Concentrated Liquid Go Co แล้วก็มีน้องคิมเบอร์รี่น้องมาลีดนำกิจกรรมแล้วก็มีน้องๆดาราเซเลบิตี้มาร่วมกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่อยากจะชวนให้ทุกคนอะมาดูแลสุขภาพมาออกกำลังกายตั้งแต่แบบองค์รวมเลย Inside o f Outside In แล้วก็มีเมนูกรีกโยเกิร์ตที่ทุกคน a อฟ r e c ช a t e มากแล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งของ Drop e n Ding Liquid Go ค่ะก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็เรียก ว่าชวนทุกคนมาออกกำลังกายทุกคนชมบอกว่าสนุกมากแล้วก็ดีจัดอีกนาะอะไรอย่เงี้ยคิดโยกเกิดอะไรมาก อร่อยจริงๆแสดงว่า <laughs> มีไบโออคือไปผสมสม่วนใช่จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าความเป็นดรอปแอนดิงของไบรอ์วัคชีพเนี่ยคะ่ะสามารถ DIY ได้หลายเมนูนะคะคานกับน้ำอุ่นผสมมะนาวก็เหมือนเหมือนน้ำผึ้งมะนาวได้ล่ะคะ่ะในความที่วันดรอปสต็อปเอจจิ้งต้านแก่ชะลอวัยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังสามารถอยู่ในเมนูอาหารโรยกลีบโยเกิร์ตรวมไปถึงกินดื่มในทุกๆวันได้คะ่ะที่ดีก็มีเมนูแนะนำนะว่าพอใส่ไป เอาในในจริงๆนะนะ the best เลยคือกลิกโยเกิรเมื่อสักครู่เพราะว่าปกติแทนที่1มันแคลน้อยมากแล้วก็โนชูก r ไม่มีน้ำตาลเลยใช่ไหมแล้วรวมไปถึงเมนูสลัดที่เราแทนที่เราจะเอาซอสนุ่นนี่นั่นมาใส่นี่ไม่ต้องซอสนี่เลยซอสของอตัวลิควิดโกลเนี่ยช่วยได้ดีมากๆแล้วกอ็อย่างที่บอกว่าผสมกันกันกบโซดาก็อร่อยมากเป็นแบบค็อกเทลหนึ่งอันที่ทำให้แบบสุภาพดีแบบผสมผสมไปเนี่ยรู้สึก อารมณ์ไลท์เบียร์ไปดิ้งกับเพื่อนได้แต่ไม่ต้องเมาอะไรอย่างงี้สุขภาพดีเฮลตี้จากภายในแล้วก็กับเมนูที่อย่างที่บอกว่าทานอุ่นก็ได้ค่ะก่อนนอนแบบนี้ค่ะอย่างหลายคนมองว่าถ้าไปผสมอาหารมันจะทำให้แบบเฮลที้คือเจอจางหรือเปล่าไม่เลยค่ะคอนเซนเทรตอยู่แล้วเข้มข้นอยู่แล้วก็คือผสมได้ทำให้รสชาติของอาหารดีแบบสุขภาพดีไดแกีด่าเปิมาดีมากฟิตต้องบอกว่าสำหรับตัว Bioactive ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปรากฏการเลยแหละ หก uh, เดือนเรา mm. เราได้อยู่สักพันสี่แล้วนะพันส mm ี่ร้ล้านก็ถือว่าเป็นตัวที่โตที่สุดในตลาด mm hmm. ครองอันดับหนึ่งของ TikTok มา5เดือน mm hmm. แล้วก็อ e ีคอมเมิร์ซเนี่ยทุกคนก็รู้จักผลิตภัณฑ์แล้วก็ตอนนี้ตลาดต่างประเทศต้องบอกว่าดีใจมากน mm hmm. ิวยอร์กเราเพิ่งไปมา mm hmm. แล้วก็เพิ่งได้รับรับรางวัลดันจากที่นิวยอร์กมานะคะจ่าสตีวี่อวอร์ดแล้วก็ไปขึ้นทางน์สแควร์มาแล้วก็เตรียมลอนที่อเมริกาแล้วแล้วก็เมื่อปีก็มีดิจิวิเตอร์จากนาเลเซีย<ม>คนเกาหลีญี่ปุ่นคือชอบผลิตภัณฑ์มาก Amazing <ม>แล้วก็หลายคนเอาไปทานแบบ after surgery เลยเงี้ยคะ<ม>่ะเพราะว่าจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ดีค่ะคือตอนนี้มีทั้งหมด6ตัวแลวใช่ค่ะมี6ตัวล่าสุดก็เพิ่งลอน ตัวเรียกว่า new chapter ตัวใหม่นั่นก็คือในคอนเซปต์แมกนีเซียม concentrated liquid magnesium นะคะเป็นคอมเพล็กซ์แมกนีเซียมที่เป็นเซลลูล่าที่ช่วยในเรื่องของการ drop b l u f u l sleep ทำให้การนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าปิดสวิตสมองนะคะสามารถกระตุ้นให้กาบาหรือเซโรโทนินในสมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นและทําให้เราคลามดาวผ่อนคลายกล้ามเนื้อคนที่มีปัญหาเรื่องตะคิวและส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยขาด Mag ium. แมกนีเซียมเรารู้อยู่แล้วว่าเทรนด์ตอนนี้กำลังมาเพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกเฮลตัวแรกเมย์ก็เลย ลือกตัวที่เป็นแมกนีเซียมเพราะแมกนีเซียมเป็นอะไรที่มีความจําเป็นเป็นมินาโรที่สําคัญที่สุดเพราะว่าเขาทําหน้าที่เรียกว่าซับพอร์ตเป็นโคแฟกเตอร์ actor, เกี่ยวกับฟังก์ชันของอร่างกายถึง600 r e c รีเซปเตอร์ค่ะ600ปฏิกิริยาในเอนไซม์ของร่างกายที่ต้องใช้แมกนีเซียมในการควบคุม ระบบหัวใจกล้ามเนื้อสมองนะคะหลอดเลือดอย่างเงี้ยต้องใช้แมกนีเซียมไม่ว่าเราจะหายใจไม่ว่าเราจะแบบทําอะไรอยู่ย่เงี้ยตั้งแต่ทุกอย่างเลยค่ะหายใจเข้าหายใจออกหรือว่าเราจะแบบออกกําลังกายหรือเราจะทำแอคทิวิตี้อะไระล้วนแต่การดึงแมกนีเซียมมาใช้โดยเฉพาะกลุ่มโรคพิสุราเรื้อรัางกลุ่ม NCD ดีผู้ป่วยเบาหวานความดานันอะไรเงี้ยออกกาลังกายหักโหมสเตทความเครียดไมเกรนี่ตกกงังวลล้วนต้องใช้แมกนีเซียมค่ะ อ่ะฉันขายแมกนีเซียมไปอีกยอดยอดจำยอด,ยอด,ยอดที่เราตั้งเป้าไว้เมื่อที่เราเคยสัมภาษณ์ไปมันใกล้ถเอาจริงๆเราตั้งเป้าไว้พันห้าร้อยล้านถ้าวันที่แกลนด์ฟินนิงทุกคนจะเห็นว่าเามยต์ตั้งเป้าไว้พันห้าร้อยล้านจริงๆตอนนี้พันสี่แล้วคิดว่ายังไงกัถึงแน่นอนแต่ก็ตอนนี้ความฝันก็คือเรียกว่าแพชชั่นของทีมคืออยากจะพาแบรนด์ไปสู่ global ได้จริงๆอยากจะเป็นแบรนด์ที่ฝีมือคนไทยเนี่ยมันไปอยู่ตรงนู้นอะ่ะแล้วให้เขารู้สึกว่าหนึ่งในห้าของโลกอะ่ะมีสิ่งนี้ แล้วเป็นฝีมือคนไทยทํา<ม>ก็อยากทําสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกที่คนไทยทุกคนภูมิใจไปได้วยกันอืมอต่ทียอยากฝากของนี้เพราะตอนนี้ก็มีของที่มือนคล้ายๆกันเราอยากแนะนำว่า ก็ออริจ <boundaries> ินอลจริงๆเราจดสิทธ <ens cabin> no? ิบัตรของส่วนคันค้าไว้แล้วก็สินค้าค่อนข้างมีอินโนเวชันลอกเลียนแบบเรียกว่าแทบจะยากมากๆนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความคล้ายค่ะก็อออฟฟิเชียลเพจนะคะก็จะเป็น Bioactive TS นะคะแล้วก็ Bioactive NZ นะคะแล้วก็ทั้ง Official Facebook Instagram ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทั้ง Official Page แล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะคะเยอะมากมิจฉาชีพเยอะครับคุณเมยเป็นไงบ้างครับ กับน้องดิวยังไงกับน้องดิวไม่ได้คุยเลยจ้ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยการใช่แล้วก็สัญญาเรื่องผ่อนชําระเท่าที่เช็คก็ยังไม่ได้นะก็แต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกว่าหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีก็จะมีการชําระแล้วก็มีผ่อนหลายเดือนก็ยังมีการติดตามกับทนายให้ติดตามอยู่ก็น่าจะอยู่ในช่วงหาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยังไม่ได้รับ ซักหมวดเลยอะไร่าแต่ว่าในตามสัญญาไม่ได้ระบุใช่ไหมครับว่าเดือนนึงต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ระบุเขาบอกว่าจะต้องจ่ายอันนี้ให้ครบภายในหนึ่งปีทางฝั่งอีกฝั่งแบนเน์มันนี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันหนึ่งปีจะต้องชําระให้ครบใช่ไหมไดพักของพี่มีดป้าๆไหมครับพรรู้สึกว่าเงียบหายไปเลยหลังจากที่แถลงข่าวไปเอาว่ามุฟอัพไปทําเรื่องอื่นก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายเป็นคนตามประมาณนี้มากกว่าก็คือ ไปทําแบบอื่นแล้วอ่ะมุฟอัพแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าไปทามหากางอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็ยังตามแหละเพราะว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาแต่ไม่ได้แบบโฟกัสว่าไอ้ตายังทายังใจยั่งอะไรอย่างเงี้ยใชสัญญามันหน่งปีเนาะใช่สัญญาณมันนึ่งจริงจริงเลยก็ค่อยเป็นฝ่ายกฎหมายเขาดูแลเพราะว่าองจริงกฎหมายในในสัญญาค่อนข้างครอบคลุมว่าเราสามารถเอามาดําเนินคดีใหม่ได้ตามหากยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็คิดว่าน้องก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กําลัง จัดการอยู่หรือเปล่าอะไรอมพี่ม์ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งจุดเจ็ดห้าค่ะของแบรนด์เนี่ยมันนี่อีกหนึ่งจุดเจ็ดห้าหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแต่ก็มีข่าวบอกว่าเป็นแบบไม่ได้ระบุว่าบอกว่าให้มาลายสดแต่ว่าคิดค่าลายสดห้าแสนที่นี่ตรงนี้เขาคนเรโยมมาเป็นเรากับคู่กรณีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่เมีนะอาจจะเป็นคนอื่น อาจจะไปกับน้องท่านอื่นเลยหรือเปล่ากับเชนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ <laughs> แต,แต,แต่ไม่ใช่เมย์ไม่ใช่เมย์ไม่ไดไล์จะไปกันจริงๆอยากให้มาไล์ช่วยจัดไหมหรือว่าอ,อ,อย่างไรครับตามตามวักพิจจริงจริงไม่ได้ติดค่ะแต่ว่าไม่ติดนะแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ต่างคนต่างไล์ดีว่ายังไม่ผลยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าต่างคนต่างทำงานเถอะแสดงว่าตั้งแต่วันที่เป็นข่าวที่แถลงข่าวก็ยังไม่ได้เจอ เป็นยังไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอไม่ได้เจอ,เจอแต่ว่ามีคุยกันนะแต่หลังจากคุยกันก็ไม่ได้คืคอเม่ว่าตัวดิวเองเขาก็คงมีหลายเรื่องเม่ว่าเรื่องนี้น้องคง m o v e ฟ up ไปแล้วเขาอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องคิดเขาอาจจะต้องมีปัญหาอีกหลายอย่างเท่าท่าที่ฟังดูดูอยู่แต่ว่าเม่ว่าเรื่องของเมกับเขามันก็จบไปแล้ว แล้วก็เราก็ move อ p ไปละดังนั้นเขาก็น่าจะมีอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเนาะที่อาจจะต้องแก้อีกหลายอย่างจะแทนว่ายินยันว่าไม่ใช่แบนด์เราที่ติดต่อไปไม่มีไม่มีม่มี5 0 0 0 0นไม่ใช่ไม่มีถึงที่มีอย่าง่ช่วงนี้มันมีกรณีที่เป็นข่าวว่ายืมยืมเงินกันที่อธนาที่เราก็เคยเป็นหนึ่งใน ฉันโดนคนถามเยอะมากไม่เพราะอะไรเขาก็ไม่ถึงที่เลยโอเคฉันโดนไหมโดนไหมโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไมม่ีเคสนี้ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่คนถามเยอะจริงๆพี่มุดดำมาก่อนเลยแกโดนปะอะไรเงี้ยทุกคนเล่นเป้ามาถึงวาสนาก่อนเลยอย่างนั้นวันนี้เราเป็นผู้เสพข่าวเราดูข่าวรู้สึกยังไงบ้างมุมมองของเราอืม เอาจริงๆก็รู้สึกให้กําลังใจทั้งคู่นะไม่รู้วันเกิดอะไรคือข้อเท็จจริงอนะเราไม่รู้เนาะส่วนตัวก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดแบบนี้มันไม่มีผลดีกับใครหรอกแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอันนี้เราเอาซีติวชั่นนะี้เนาะมันเกิดขึ้นแล้วต้องแก้ให้ถูกต้องให้ถูกต้องอะคือปัญหาทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทําก็คือแก้ปัญหาให้ดีที่สุดเมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อมันเลี่ยงไม่ได้เราก็ควรจะต้องหันหน้ามาหากันแล้วหาโซลูชันและหาทางออกที่ดีที่สุดุดดร่่วมมกันันนนให้้เจบอยทีส จอนนี้มันเจ็บแล้วแหละมันมีคนเจ็บแล้วแต่ว่าเจ็บน้อยที่สุดยังไงแล้วไม่ให้มันบอบช้ำหรือไม่ให้มันอักเสบอะเรื้อรังยังไงอันนี้มีว่าน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ร่วมกันดีกว่าจากเหตุการณ์จากประสบการณ์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้มีโซลูชันที่ดีแล้วก็เดินตาเจ้าพี่เบนบอกว่าก็ต้องเจ้านี่แล้วลูกนี่ต้องมาคุยกันต้องคุยกันใช่ค่ะใช่นะต้องต้องต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่งั้นมันมันไปยากอะพอมันไปไม่ได้เนี่ยมันไม่จบพอมันไม่จบเนี่ยมันเรื้อรัง ส่วนตัวคิดว่าทุกปัญหาแก้ได้มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนอ่ะเราเราแก้ได้ทุกเรื่องแหละเพียงแต่ว่าเราต้องหันหน้ามาแก้ด้วยความจริงแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องแล้วหาโซลูชันที่ดีที่สุดร่วมกันในฐานะที่เราเคยเป็นเจ้าหนี้มาก่อนเรามีความหนักแน่นกันยังไงเพราะว่าตนเงินของเราไม่ถือว่าแนะนำว่าเราต้องเพราะว่าเพราะว่าใจหนึ่งก็ต้องเอ๊ะเถอมันก็เรื่องของคนอื่นไม่ใจหนึ่งเราต้องหนักแน่นแต่ใจหนึ่งเงินของเราเราก็อยากได้เงินคืนมาเป็นเรื่องอะถ้าส่วนตัวนะในฐานะที่ เงินน่ะมันเอาถ้าตัวเองเลยเงินน่ะมันเรื่องหนึง่งแต่เรื่องที่ที่เฮิร์ตกว่าหมยว่ามันเรื่องใจเงินเรารู้สึกไม่ตายเราหาใหม่ได้ไ<ร>อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องใจอ่ะถ้ามันมันหักหรือมันสิ่งบางอย่างมันมันจะยากนิดนึงอ่ะเออมันจะไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องเงินน่ะไม่มีใครไม่อยากได้เงินคืนกว่าแ,แล้วบางบางคนน่ะเงินที่ที่ในฐานะเจ้านี่อย่างตัวเมย์เอง บางครั้งมันไม่ใช่เงินตัวเองอย่างเดียวมันเป็นสมมุติเราทําธุรกิจเรามีผู้ร่วมทุนมันเป็นเงินของคนอื่นมันเป็นเงินการบริหารมันเป็นเงินหลากหลายแบบอย่างเงี้ยออกมาแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราในฐานะผู้บริหารเราเราเราเป็นคนที่รับผิดชอบก้อนนี้แต่มันเป็นรับผิดชอบของคนอื่นๆอ,อันนี้มันหนักกว่าไนงะเป็นออก้าใชนใช่ยกตัวอย่างเช่นอย่างบริษัทเราให้เงินอย่างของเมอาสมมติอเมริกาเช่นอย่างเงี้ยแล้วกันสมมติ มันเป็นเงินบริษัทไม่ใช่เงินวาสนาคนเดียวแปลว่าเมย์ต้องรับผิดชอบในฐานะกรรมการที่คุณปล่อยสิ่งนี้ออกไปและเป็นเขาเป็นหนี้แต่แต่มันเหมือนเราเองเราในฐานะผู้บริหารเราต้องรับผิดชอบแ่บมันหนักไนงะดังนั้นดังนั้นอันเนี้ยมันอาจจะหนักกว่าเงิน เงินรองถุงที่ไม่ได้ทําอะไระถ้าเงินฝักงนนา,นาคารนิ่งๆงอ่ะมันถ้าเป็นเงินเย็นอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเงินก็ร้อนไปให้เขาร้อนอีกมันก็หนักนิดนึง <c oughs> อะไรเงี้ยการที่เมย์ก็มองเรื่องเงินก็สคาคัญแต่เรื่องจิตใจและความสัมพันธ์มันยิ่งกว่าเงินใช่เพราะว่าเมย์ว่าอันเนี้ยมันขับเคลื่อนคือถ้าแบบใจเราเฟลอ่ะมันไม่มีแรงหาเงินอ่ะเงินใหม่มันหาได้แต่ว่าถ้าใจมัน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 ดาวอ่ะเหมือนเราเบินเอาอ่ะเราไม่มีแรงลุกอ่ะ มันก็จะยากเหมือนเราไม่มีอินสปายในการทํางานวันนี้ให้ยังไงมันก็ยากเพราะฉะนั้นเอาใจขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเงินมันจะมาแล้วันนีความไวใจมันน้อยลงไหมกับคนทีุ่เพื่อนกันทุกวันนี้เจออะไรแปลกๆเยอะทุกวันนี้ก็คนมายืมเงินเยอะล่าสุดเล่าได้เนาะไม่ได้รู้จักกันมาสิบปีโนโนยี่สิบยี่สิบห้าตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วเขาก็ทักมาเขาเป็นเจ้านายเก่า เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากก็มายืมเงินตอนนั้นก็รู้สึกตั้งปณิธานในชีวิตว่าฉันจะไม่ให้ใครยืมเงินอีกเพราะเงินนี่แหละมันคือทาให้เราเสียเพื่อนใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกว่าเขาเคยมีบุญคุณเขาเคยเป็นเจ้านายใจดีให้เขาไปหนึ่งแสนมันไม่จบเห็นปะหนึ่งแสนแล้วก็เราคิดว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้คืนเขายืมนะจะทําสัญญาด้วยเราคิดแล้วเราว่าเราจอไม่ได้คืนแม่คิดแล้วว่าแม่จะไม่ได้คืนแน่แน่แสนนี้แต่แม่คิดว่าเออเขาคงลําบากเราก็ให้เขาไปหนึ่งแสนเขาก็ทักมาอีกเนาะทักมาอีก ทักมาแบบเดาอีกออจะเอาเพาิ่มเขาดูดีเอ็มก็คือจะเอาแบบเหมือนขอเพิ่มอีกหนึ่งแสนเขาบอกเขาจะตายแล้วไม่ไหวแล้วนูน่นนี่นั่น <He ard S 2> เห็นไหมเพิ่มภาระชีวิตก็คิดในใจไม่เข็ดอะไรอย่างงี้ก็มันมันเราก็รู้สึกว่าเราก็มีเส้นของเราแล้วกันช่วยได้ในระดับขณะที่เราไหวอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็เลยแบบหนูไม่สะดวกเลยจริงๆที่สะดวกให้หนึ่งแสนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราเราเรา,เราให้ก็คือให้ให้กินเปล่าไปเลยก็ให้แต่ไม่ได้เซ็นสัญญาอันนั้นคือรู้สึกว่าเขาเขาเคยช่วยเหลือเราตตอนเด็ก เราเคยเป็นลูกน้องขาวอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามีคนเข้ามาแต่ดีเอ็มขอเยอะมากมไม่ต้องดีเอ็มมาแล้วนะอ <laughs> ขอร้องรู้สึกองอว่าความใจดีมันทำา้ายสุขภาพจิตเราเองอข้อเสียในชีวิตนี่แหละเป็นคนมนจิตใจ,จไม่เข้มแข็งเรื่องนี้เหมือนแบบเหมือนเคยอย่างที่เคยเลยเคยบอกไปว่าแบบเคยโอนเงินให้กับคนที่แบบเหมือนน่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละก็แค่ห้าพันอ่ะหมือนหนึ่งอ่ะแต่โดนโดนเป็นกลายเป็นเป้าอ่ะแอ แอคแอคหลุมมันมาเต็มเลยอะคืออันนี้เขาน่าจะเป็นแบบพวกบริเคยเห็นใช่ไหมที่มันคอมเมนต์แบบว่าบริจาคอรนนี้นั่นช่วยเหลือแล้วรูปมันน่าสงสารนะเธอฉันก็คิดว่าเออเหมือนฉันก็คิดเขาแบบโอเคเขาก็แบบโอนโอนไปแบบไม่บอกเขาด้วยนะก็เออโอนไปแล้วเขาคงเห็นแล้วเสร็จแล้วโอ้โหมาลัวลัวไม่หยุดแบบจิตหลอนทีนี้บล็อกบล็อกเสร็จเอาเขาใหม่มาอีกแล้วมาเต้มเงินไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เตือนเลยนะอย,อ,ยอ,ยอย่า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 หาทำถ้าจะบริจาคก,ก็บริจาคอะไรกับที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจับต้องได้<อ>ใชน่ากหัวเรามีการบอกเพื่อนออกมาที่รู้วันนี้ <c oughs> พอมาถ่ายกันว่าเฮ้ยเธอเรื่องเงินเราไม่คุยกันหรือว่า <c oughs> ตั้งปณิธานตัวเองไว้หลายตั้งแล้ว <c oughs> ก็คือพย,พยายาม <c oughs> หลายตั้ง <c oughs> ตั้งปณิธานไว้ตัวเองคือจริงๆถ้าถ้าจะให้อันนี้ก็เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกไขรเป็นคติเตือนใจตัวเองตลอดชีวิตเลยค่ะว่าสุดท้ายเราจะมักเสียความสัมพันธ์กับเพื่อนเพ,นเพราะเรื่องเงินจริงๆวันดังนั้นถ้าคิดจะให้แล้วคิดว่าไม่ได้คืนให้ไปเลยเราก็คิดว่าถ้าไม่ได้คืนก็ช่างมันแต่ถ้าเขาจะสูญเสียความสัมพันธ์กับเราด้วยด้วยด้วยเงินที่เราไม่ให้ก็ก็ถือว่านั่นไม่ใช่มิตรแท้ ถ้าเราไม่ให้เขาแล้วเขาไม่ไม่เลยไม่ไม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 รู้รู้สึกว่าสิ่งเราเนี้ยมันไม่ถูกต้องก็คือนั่นก็ไม่ใช่มิตรแท้ละแล้วแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือเราคิดว่าเงินตรงเนี้ยไม่เดือดร้อนกับเราให้ไปเลยอันนี้โอเคแต่ถ้าเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเสียดายแล้วเรารู้สึกจะเสียความสัมพันอยากให้ตั้งแต่ต้นแล้วถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ไม่ accept ในคอนเซปต์นี้ก็คือแปลว่ามันไม่ใช่เพื่อนแท้ก็ปล่อยไปนะไเปนาะ ก็ต้องควรคืนสิมิตแท้ก็ควรต้องคืนยืมใครต้องมันบาดนะเดี๋ยวไปคืนกันชาติหน้ามันจะลำบากกฎแห่งกรรมมีจริงเสมอเธอขอบคุณค่ะ